ก้มกราบบูชาลูกขอวันทาเจ้าพ่อพลันชัย ฝาก Ow-Ti-Sabai-Jai-By-Nang น้อยจากเมืองร้อยเกิน ทั้งกินทั้งร้อง ทั้งลำวันพ่อช่วยดล เมตตาอีกคนยูทูบเบอร์น้องไม่อยู่ในวงการ ได้โปรดปราณี เอฟ ซี พอให้มีแรงใจ แฟนๆยิ่งใจ ส่งเสริมช่วยเหลือเจือจุน สาวเมืองร้อยเกิน คนนี้จะไม่ลืมพระคุณ ที่ยังการุณ ให้กับยูทูบเบอร์น้องไม้ สุดทำงานนะพี่น้องเด้อเพิ่นน่ะอืมถ่ายรูปกันนะพี่น้องเด้อ คนบอกว่าบาทแต่ไปชมมาหัวซ่าข่อยได้แต่ไปเจิมจะเฮ็ดหยังแม่นี่ <laughs> ดูถูกมึงมาดูถูกกูปะนั่นท่านผู้ชม ตื่นแต่เช้าไปเฮ็ดงานมันไปได้พี่น้อง เฮ็ดงานเอ่อ นอนเที่ยงคืนมันสิมันสิตื่นอัตโนมัตินะท่านผู้ชมเด้อประมาณ อ่าตีห้า ตีห้าหกโมงมันสิ มันสิชาร์จแบตเต็มนะพี่น้องเนอะ แบตเราก็จะประมาณอ่าหกชั่วโมงนะพี่น้อง แบตเตอรี่เฮาน่ะในโตเฮาก็สิประมาณหกชั่วโมง พุ่งคนก็สิเจ็ดแปดชั่วโมงแต่ว่าข่อยนี่ ห้าถึงหกเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> แบตเตอรี่เรานะคะเป็นนอนต่อไปมันก็นอนบ่หลับท่านผู้ชม เรื่องของเรื่อง ก่อนสิออกบ้านนี่ อีกจักสามสิบนาทีนี่นะ คุยกับท่านผู้ชมจักหน่อยกันสมปากสมคอเนาะหาหมู่เว้าก่อนเนาะ ทักทายท่านผู้ชมส่วนตัวมันจังสิ nice <laughs> แต่มันบ่ nice ท่านผู้ชมมันก็ต้องทักทายกันแน่ บ่ว่ายามยงๆมันสิปิดช่องไปเลยมันบ่แม่นนี่ท่านผู้ชมก็สิมีบ่น้อยหรอกวิดีโอนะสิเฮ็ดคุยกันไปสละ ทั้งกินทั้งร้องทั้งเอ่อ แสดงกามดากทั้งเอ่อ อหย่างเนี้ยหลายอย่างหลายแนวเนาะทำงานทำการ โอ้สู้กันฟังซื่อๆดอกบ่ได้มาอวดมาโฆษณาดอก สิใส่หาสิแตกหยังล่ะแว่นน่ะ <laughs> สิใส่หาสิแตกหยังล่ะแว่นก็หมายถึง จะใส่ทำ หออะไรน่ะ <laughs> <laughs> ต้องเอามือแจะปากนะจ๊ะ <laughs> น้ำลายบางครั้งก็มีประโยชน์นะท่านผู้ชมนะมันต้องแตะลิ้นลิ้นแตะแตะลิ้นให้มันนี่กันไม่งั้นมันรูดไม่ได้ สิใส่หาสิแตกอย่างละแว่นนะแปลเป็นภาษาไทยว่าจะทำจะใส่ทำอืมอย่างนั้นประมาณนั้นนะ <laughs> จะว่าบ่พออีกละ พูดไม่พอเลยว่าปิดซ่องกูอย่าไปยากอีกละ หาสิแตกอ่ะหาสิแตกอ่ะ แปลกที่เราภาษาอีสานนะแปลกสิใส่หาสิแตกอย่างเราแว่นน่ะ บ่เห็นหงปานนั้น แล้วจะใส่ทำเหี้ยอะไรประมาณนั้นล่ะพี่น้องเด้อ แปลให้เราท่านผู้ชมเด้อ ตรงนี้เราก็จะใช้มือเย็บนะคะท่านผู้ชมเรา เทคอินเข้าแล้วนะคะท่านผู้ชมเนี่ย ปากก็จะเป็นเพราะปากก็ท่าน มันช่องไม่ใหญ่เราก็ใช้มือเย็บนะคะท่านผู้ชม เย็บยังไงเย็บแบบ เอ่อซ่อนได้นะพี่น้องไว้มันเห็นสนได้นะ จะมีวิธีของมันอยู่แล้วพี่น้องเด้อ ขึ้นข้างนี้นิดนึง แล้วก็ไปขึ้นข้างนั้นอีกนิดนึง โอ้ยกูจับกล่องไม่เห็นหรอกนะ เอาไว้สักก้อนก็ขึ้นข้างนี้อีก เย็บข้างนี้อีกย่างน้อยๆย่างขีดหน่อยๆนะ กล่องก็ยุบไก่อะ เย็บขึ้นเย็บลงนะพี่น้องฟังทางนี้ก็ไปฟังข้างนั้น เรายังไม่ดึงนะคะท่านผู้ชม เอาขึ้นข้างแล้ว ตักขึ้นข้างแล้วฝีเข็มก็ได้นะพี่น้อง ฝีเข็มกว้างๆ ตักขึ้นตักลงนะคะท่านผู้ชม ฟังข้างนั้น ก็มาขึ้นฟังข้างนี้บัดนี้ แล้วเราจะมาดึงกัน งาม โอ้ย ตาก็เป็นผัวใหญ่แล้วพี่น้องเอ้ย ตักขึ้นตักลงนะคะท่านผู้ชมนะ ขามาฟังทั้งนี้วันนี้ ไปฟังทั้งหมดวันนี้ พอเรามาถึงที่สุดจุดปุ๊ดตรงนี้แล้วเราก็ <laughs> ดึงนะพี่น้องได้บัดนี้นะ โอเคบัดนี้เฮาสิดึงนะพี่น้องเฮาสิทำการดึงนะบัดนี้นะ อู้ดผมเห็นบ่ เป็นได้เดี๋ยวว่า มันจะเป็นไข่ไข่จักหยิบเลยท่านผู้ชมเนี่ย ดึงแล้วก็ปิดสนิทเลยนะท่านผู้ชม เป็นไงมั้งเจ้าว่าคักบ่ เดี๋ยวเราก็จะมาขอดขอดตรงนี้นะคะท่านผู้ชมนะ แล้วก็ซ่อนได้เข้าไปข้างในแล้วก็ตัดนะคะท่านผู้ชมนะ มันจะได้ไม่เห็นเงี่ยนมันนะท่านผู้ชมนะ เงี่ยนมันก็ถึงหมายถึงอ๋อเฮ้ยแปลว่าอย่างไรภาษาไทยมัน เอ้ยชื่อหายเพราะเรา <laughs> ไม่มีคนแปลเลยท่านผู้ชมนะเงี่ยนมันพี่น้องนี่ ส้นมันนะพี่น้องเอาวางซะนะ ส้นมันก็ตรงที่มันสุดๆนะท่านผู้ชม เราก็จะมาติดเอ่อ สติ๊กกี้อันนี้ลงไป มันสิมียาง โอ้โหมันใส่ได้บ่ บ่เข้าใจคือกันหรอกว่าก็จะใส่เพื่ออหยัง ยางเหนียวเหนียวนะผู้ชม ไว้สำหรับติดติดน้ำเสียผ้าไอ้น้ำสุดบัดนี้บ่ให้มันลื่นลงนะประมาณนั้นนะ บ้านเฮาเอิ้นอีหยังข้อยก็บ่รู้นะ ชุดนี้ตัดไส้ร้อยห้าสิบท่านผู้ชม ชุดนี้ตัดไส้ร้อยห้าสิบเหรียญนะท่านผู้ชมนะ บ่เกินนั้นหรอกหลายโพดสองร้อย ค่าเอาข้างเขาเอาแปดสิบ เหยียบไปถ้าพ่อ ชั่วโมงก็ได้เลย แปดสิบ สามสิบนาทีเอาข้างเขาเพราะว่าอย่างบางทีมันมันบ่มีอ่ะมันบ่มีลูกปัดบ่มีเหลื่อมกินกล่อมได้เนี่ย กินกล่อมได้ท่านผู้ชมเนี่ย เราก็จะเอางานมาทำที่บ้านทุกวันนะคะท่านผู้ชม ว่างแค่สามสี่ชั่วโมงก็ ก่อนนอนแล้วก็ตื่นเช้ามาแล้วก็ มาทำอีกทีหนึ่ง ก่อนจะไปส่งหลานกลับมาละจากหลาน เราก็มาทำอีกทีรอบนึง เราจะไม่ได้ทำกับข้าวนะท่านผู้ชมนะ คือเราจะมีอะไรก็กินแล้วช่วงนี้ <laughs> ช่วงช่วงนาทีทองท่านผู้ชม <laughs> ท่านผู้ชมมันก็สวยแล้วพี่น้องเด้อ สวย สวยเนียนเลยแหละ ข้างหนึ่ง โอ้ยก็เป็นหนังไก่ขาดน้ำตาลนะวะซื้อกินน้ำตาลไม่เป็นไรนะ <laughs> มันสิพี่แบบว่า อ่า คนมันอยู่ในวัยทองเนาะ <laughs> เดี๋ยวก็สิฮ้อนเฮิบๆขึ้นมาเดี๋ยวก็สิหนาวเฮิบขึ้นมาท่านผู้ชม <laughs> แต่ก็แต่ว่าไอ้ต้นศาสตร์ ไอ้ต้นศาสตร์ท่านผู้ชม ใส่เสียซ้ำก็สิได้ถอดออกแล้ว บ่พอหาที่ก็เอามาใส่อีกบัดนี้อยู่พ่อปานนั้นโอ้ยลูกอีหามเอ้ยสนอง ปีปีนี้มาไข้แน่อยู่ สองสามปีที่แล้วนะ แบบเอ้ย ขานี่หนาว เย็นเจี๊ยบเลย โอ้ขนาดนี่ฮ้อน ข้างล่างเปิดเอ่อความฮ้อนข้างเอ่อซื้อความฮ้อนหน่อยๆมาเนาะ มาเปิดบัดนี้ก็ซื้อพัดลมหน่อยๆมาติดใส่หม่องทั้งทั้งจักรเนี่ย เอาอีว่าซั่นข้างหน้าข้างล่างอะฮ้อนบึบๆข้างข้างเทิงเย็นไอ้เฉยๆโอ้ย อิหยังไปขนาดนั้นน่ะ ทักทายท่านผู้ชมซื่อๆดอกพี่น้อง Mother's Day เราไม่แน่นะจ๊ะท่านผู้ชมนะเราอาจจะมีปาร์ตี้นะถ้าเราไม่ติดงาน ที่ไหน บ่หยุดมันหรอกปาร์ตี้นั่นม่วนกันแล้วนะท่านผู้ชม <laughs> มันต้องตั้งไลน์กลุ่มขึ้นมาแล้วท่านผู้ชม แล้วก็สิว่าบ่ชวนอีกประมาณนั้นน่ะคันโพสไปก็โหโลดทำการบ้านให้หัวหน้า ครูใหญ่สิเอ่อ สั่งการบ้านให้เอาไปบอกต่อกันนะท่านผู้ชมเด้อ <laughs> บ่ต้องมาโพสให้โพสไล่โตหรอกมันยากยุ่งบ่มีเวลา คันครูใหญ่โพสไปครูน้อยก็ส่งการบ้านให้หานักเรียนแหน่ท่านผู้ชม <laughs> อะไรอย่างวะ อังเจนี่ อังเจนี่เป็นหัวหน้าสั้นน่ะ <laughs> เป็นกลุ่มเป็นกลุ่มแล้วพี่น้องเด้อ อ๋อก็เป็นกลุ่มคนมักม่วนซิดอกคน บ่รอเราสิมารอร้านปิดเอ่อปิดเทอมยามสิได้ปาร์ตี้อีก <laughs> เจ้าเจ้าแม่ปาร์ตี้นะคะท่านผู้ชม <laughs> เจ้าแม่ปาร์ตี้ เอ้ย ม่วนพี่น้องมาหากันแต่ละเทียมก็เลยเว้าน้องหัวม่วนกันนะ ไปงานมันก็บ่ได้คุยกันปานใดเด้ อันนี้ก็บ่ได้คุยดอกว่าค่าร้องแต่เพลงแหนแต่ไม่ ซ้อมข้อซ้อมเสียงไปสั่นละเนาะคนเฮาเนาะพัฒนาเนี่ยตัว บ่นว่ายามสิออกงานจัง ไปซ้อมบ่แม่นก็ซ้อมไปซุมื้อตัว สิหัดหมอลำให้ลูกก็ได้ ล่างไหนน้องแฟง <laughs> มันอยากออกไปสตริงนะ <laughs> มันสิต่างกันนี่ท่านผู้ชมสตริงกับหมอลำเนี่ย ให้หมอลำไปลองสตริงมันก็สิออกหมอลำตะลอนตะลอน <laughs> ลองสตริงก็สิมีลูกข้อพร้อมนะ <laughs> เดี๋ยวสิลองให้เบิ่งเด้อสิเป็นจังได สตริงมาลองหมอลำก็สิออกสตริงอยู่ตะรยตะรยอยู่ หมอลำมันก็อยากฮอนเสียงเนาะอยากมีลูกข้อเนาะ <laughs> โอ้ย อากาศว่ำขึ้นแล้วท่านผู้ชมเอ้ย ผักไส้ข่อยแม่ เท้าเขี้ยขึ้นแล้ว แต่อยู่ต้นบักหดนั่นบักกูดนั่นล่ะ โอเคท่านผู้ชมทักทายท่านผู้ชมสดๆโอ้สิบสี่นาทีแล้วคุยไป อยากไปอันเที่ยวสวนทิวลิปไหมพี่น้องโอ้ย พาท่านผู้ชมไปเที่ยวสวนทิวลิปอยู่ใกล้ๆนี่แหละว่าไปไกลหรอก ว่าไปถึงฮอลแลนด์ออกไกลโพด อาทิตย์นี้ชวนท่านผู้ชมไปซะเนาะ ชวนพี่ออกก็น่าอาทิตย์นี้อยู่ใกล้ๆใช่ป่ะ สาวนกโพดมาอยู่ สามเอเคอร์พุ่นเอาลงไปทายลงไปวันนี้ลูก แม่นข่อยมีที่ก็สิปลูกแม่นอันให้คนไปเที่ยวเนาะเฮ็ดแบบขายบัตรไปโลดห้าบาทห้าบาทแล้วไปโลด ได้บ่หน่อยเด้มื้อนึงมื้อนึง ถ่ายรูป ทำเป็นที่เช็คอินเฮ้ยสิไปซื้อที่จั่งซั้นซะเนาะไปปลูกดอกทิวลิปซะเนาะ เจ้าว่าบ่พี่น้อง กูดไอเดียอยู่ดิ มันสิได้หยังดอกเอ่อปีละเทื่อ <laughs> สำหรับคนมีตังค์แล้วไปเฮ็ดนั่นน่ะ งานอยู่นะท่านผู้ชมหาหัวแดนต่างตีนในช่วงนี้โอ้ย หายแล้วบ่ล่ะโอเคท่านผู้ชม เสร็จแล้วนะคะท่านผู้ชมกินกล่อมอีกแล้วท่านผู้ชมเนี่ย งามที่สุดเสานี่ บอกเขาบอกเขาจะเป็นยังคือเอาบราครับคือบอกห่อบราครับให้เขาเนี่ยเนี่ย อ๋อมันเป็นสีเนื้อไหม ก็บอกเอาผ้าขาวห่อเนี่ยเนาะ โอเคท่านผู้ชมพอกันคลิปหน้านะพี่น้องบายบายพี่น้องปูนปูน ที่เรากันศาสตร์ขึ้นเพราะว่าหน้าเราสั้นนะคะท่านผู้ชมเราก็ต้องเสริมให้มันยาวไปหน่อยนึง บายบายพี่น้อง